ส่วนข่าวนี้ผู้เสียหายเกือบเสียท่าเพราะว่าจอดรถแล้วเสียบกุญแจทิ้งไว้ผู้หญิงคนนึงมาจากไหนไม่รู้ขึ้นมาขับรถไปหน้าตาเฉยพลเมืองดีช่วยกันไล่สกัดจับเอาไว้ได้ค่ะ
เฮ้ยมันโผล่เลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ย กูกลัว
เหตุการณ์วุ่นวายหน้าซอยพหลโยธิน 89 จังหวัดปทุมธานีเพราะผู้เสียหายเสียบกุญแจคาไว้ที่รถยนต์ผู้หญิงคนนี้ฉวยโอกาสทีเผลอเปิดประตูขึ้นไปขับหน้าตาเฉยค่ะพลเมืองดีต้องช่วยกันวิ่งไล่สกัดก่อนที่หญิงปริศนาจะจนมุมเปิดประตูรถลงมา แล้วตีหน้าซื่อพูดจาวกไปวนมาบอกกำลังทำภารกิจเล่นเกมอยู่ คนที่เห็นเขาก็งงค่ะทีมข่าวน้องจุ้ยปฏิภาณลงพื้นที่ไปสอบถามนางมัติกาแก้วเขียวอายุ 25 ปีพลเมืองดีที่อยู่ในเหตุการณ์ให้ข้อมูลแบบนี้เที่ยงคืน 10 มกราคมที่ผ่านมากำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าปากซอยเห็นผู้เสียหายวิ่งออกมาจากร้านขายยาตะโกนขอความช่วยเหลือบอกรถถูกขโมยหันไปอีกทีเห็นว่าผู้ก่อเหตุขับรถเข้าไปในคอนโดมิเนียมหน้าซอยชาวบ้านแถวนั้นช่วยกันลากแผงเหล็กกั้นจราจรเนี่ยค่ะพยายามเอามากั้นเอาไว้ไม่ให้ผู้ก่อเหตุขับรถออกไปไกลกว่านี้แต่ผู้ก่อเหตุก็พยายามขับรถชนแผงเหล็กกั้นเพื่อจะหลบหนีแต่สุดท้ายไม่รอดยอมจำนนเปิดประตูออกมารับความผิดที่ก่อไว้พอเข้าไปสอบถามเป็นใครทำไมทำแบบนี้ผู้ก่อเหตุพูดจาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งคล้ายคนสติไม่ดีต้องช่วยกันเรียกตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เข้ามาช่วยเจรจาและพาตัวไปที่โรงพักเพื่อดำเนินคดีค่ะ
หนูสั่นมากตอนนั้นแบบเหตุการณ์มันซึ่งหน้าพี่พวกพี่มอเตอร์ไซค์อะค่ะก็ขับตามแล้วก็พี่ที่อยู่ตรงนี้เขาเอาที่กั้นอะกั้นไว้หน้ารถแล้วคือรถมันก็ไปไม่ได้แล้วเขาก็เลยต้องยอมจำนนนะตรงนั้นแล้วเขาก็เดินทำท่าแบบ เขาให้ไปเก็บจุดเกมตามเก็บจุดตั้งแต่เขาบอกว่าเดินมาตั้งแต่กรุงเทพเดินมาเก็บจุดเรื่อยๆหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเก็บจุดคืออะไร
พูดไปเรื่อยเบื้องต้นทีมข่าวสอบถามไปยังพนักงานสอบสวนสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นหญิงอายุ 45 ปีชาวจังหวัดนครราชสีมาจากการสอบปากคำพอพูดคุยรู้เรื่องบ้างแต่ให้ข้อมูลไม่ชัดเจนจึงแจ้งข้อหาลักทรัพย์ในยามวิกาลนำตัวส่งฝากขังที่ศาลธัญบุรีทันทีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ